สวัสดีนะฮะแฟนๆผมทุกคนนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับเกม Pokemon Moon นะฮะ wonderlocke ใน part ที่ 46 นะครับบอกเลยครับว่า part นี้นะฮะก็จะได้สู้กับ4จตุรเทพคนที่ 4 นะครับไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน เฮ้ยเกาะ 4 เราสู้ใครวะ รู้สึกว่าเกาะ 4เขาน่าจะเป็นฮาปูนะครับแต่ไม่รู้ฮาปูเขาเป็นหรือเปล่าวะไม่คุ้นไม่คุ้นจริงๆนะเนี่ย ไม่เป็นต้นธาตุบินหรือเปล่าไม่น่าใช่นะฮาปูเล่นดินนี่หว่าอ่ะงั้นเรามาลุยกันเลยครับมาอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นใครครับสีเขียวเป็นขนนกเห็นป่ะ เอ๊ะคนนี้มีบทด้วยเหรอ เฮ้ยผมว่าผมไม่เคยเจอเขานะเดี๋ยวดูดิ ไม่เคยเห็นว่ะ สวัสดีฉันอยู่นอกบทอย่าใส่ใจเลย <laughs> อย่างนี้แล้วกัน เป็นเพียงแค่ตัวประกอบโผล่มาแค่ตรงนี้ มาสนใจการต่อสู้ของเราเถอะ ต้องอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ธาตุบินครับนี่มีปีกอย่างนี้น่าจะใช่ครับ แม่ยังกะแองเจิล เทวดาเทวทูตนางฟ้า มาครับ ว่าแต่น้องจะไปตีกอล์ฟที่ไหนครับเนี่ย เหมือนเอามาไม้กอล์ฟมาหวดเอาหรือเปล่า เอาล่ะฉันชื่อ Kahili หลายปีก่อนน่ะฉันเป็นแชมเปี้ยนด้วยนะไม่อยากจะคุยก็เหมือนกับนายนั่นแหละเอ้ยเดี๋ยวนะใช่เหรอวะ เธอขี้โม้ใช่ไหมเนี่ย ไม่จริงหรอกล้อเล่นฉันน่ะเดินทางไปที่ทวีปมืด เพื่อที่จะเพิ่มพลัง ล่าสุดเนี่ยฉันได้ยินมาว่าที่นี่มีเด็กที่เก่งคนหนึ่งก็คือนายใช่ไหมล่ะ แต่อยากให้การต่อสู้เนี่ยดูสมศักดิ์ศรีหน่อย เลยรับที่เขาว่าจ้างมาเป็นสี่จตุรเทพนั่นเอง แต่ดูแล้วเนี่ยนายเนี่ยก็ดูดีนะดูน่าจะเก่งสมคำล่ำลือดีหรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะมาครับ โอ้โหนั่งอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยว ไม่ได้จะมาเลงก๊อปมาตีพาได้ ช่างมันเถอะ <laughs> นึกไม่ออกเลยจะพูดอะไรเจอกับสี่ตัวเทพคนที่ 4นี่ครับน่าจะเป็นผู้ใช้โปเกมอนธาตุบินนะฮะ อ่ะมาสกาโมลี่ว่านี่เราเอาบอลอะไรออกมาเนี่ยกิราดอยครับ โอเคมาเพราะว่างานนี้นะฮะ เปลี่ยนดอนครับ อันนี้เขาเป็นเหล็กบินนะครับ มาดอนครับมา เปลี่ยนเกนดอนออกนะครับแล้วก็ส่ง ลิซดอนลงมา บิ๊กบอสครับเก็บแรงไว้เลย Slash ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Slash ใส่ดอนเหรอนี่น้องใหม่ของทีมเลยนะเว้ยอ่ะ Flamethrower ครับ พ่นไฟไปเลยนี่รู้จักไม่ดอนน่ะตายเปล่า โอ้ไม่ตายครับมี Ability Sturdy ครับเลือดเหลือ1ครับ แล้วไงต่อติด burn โอ้โห โชคดีอะไรขนาดนี้ Slash ครับเอ้ยยังเรายังยืนได้ติด burn ไปเพื่อนโอ้โหนี่มันโดนชัดๆเลยนะเนี่ย เรียบร้อยนะครับ นกเหล็ก นี่มันอ๋อมีแค่ตัวเดียวหรือเปล่าเอ้ยไม่ดิมันมีฮักนาเนียวด้วยสำหรับ gen 2นะครับเป็นธาตุเหล็กที่ผมมาตอนช่วงแรกเลย ตัวต่อมาครับเป็นแมนดิบัส ตัวอะไรวะ อ๋ออีแรงอีแรงจำได้แล้วจำได้แล้ว ตอนแรกนึกว่าเป็นแมลงไฟฟ้า จำชื่อผิด อ้าว มาครับชิงชิงครับ ที่จริงเราจะเอานี่ออกมาก็ได้เนี่ยมีคิวอะ Intimidate ครับลดพลังโจมตีไปก่อน ใช้ท่า Wild Charge ครับ เฮ้ย Quick Claw ออกว่ะโอ้โหได้ใช้เลยว่ะ Wild Charge ครับนี่นะไงมันถึงกันนะเนี่ย โอ้ Recoil ครับ Recoil Brave Bird ครับพีชีพหรือเปล่าแต่ไม่น่าเข้านะครับเพราะว่าเราเป็นโปเกมอนไฟฟ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะโฉบเรามันคิดดีหน่อยเพื่อน อะไรอะไรดู Recoil นั่นสิเพื่อน ไม่เข้าเลยนะอ่ะ Thunder Fang ครับกัดสวยหน่อยง่ำเลย เรียบร้อยครับเจ้าอีแรง เฮ้ยไม่เท่าไหร่นี่ว่า อ่ะจริงๆครับเลเวล62ครับนับว่ามาไกลเลยทีเดียว ลิซดอนครับเลเวล56ครับได้ท่า Fire Spin มาโอ้ไม่เอาอะท่าไรประโยชน์มาก ตัวต่อมาครับเป็นโอริโคริโอ อ๋อแล้วมันธาตุอะไรวะ มันมีไฟฟ้าไฟผีแล้วก็พลังจิต ถ้าเกิดดูแล้วมันน่าจะ งั้นเปลี่ยนตัวดีกว่างั้นเปลี่ยนบิ๊กบอลแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นธาตุอะไรน่าจะ ไฟฟ้าก็ได้น้ำแข็งก็ได้นี่หว่าอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นธาตุไฟนะ มา ธาตุไฟจริงด้วย ตอนแรกในหัวผมมันมีธาตุไฟแล้วก็ธาตุไฟฟ้านะครับแต่ผมก็เอ้ยถ้าเกิดเป็นธาตุไฟไอ้ธาตุไฟฟ้าเราก็กดกัดน้ำแข็งก็ได้ ว่ะที่เราคิดว่ามันเป็นโอริโคริโอธาตุไฟเนี่ยอ่ะงั้นเราจะใช้ท่านี่เลยนะฮะ Aqua Tail ครับ เฮ้ย จะลดอีกเหรอเนี่ย ลดพลังโจมตีนะครับ2ระดับมั้งรู้สึก Aqua Tail ครับใส่ไปที่โอริโคริโอครับ เข้าปะวะ ไม่เข้าอ่ะมันเหลือนิดนึงจะเหลือทำไมวะ อ่ะ Aqua Tail อีกรอบนึงครับ นั่นไงมันใช้ยาจริงด้วย โอ้โหปี๊ดหนักเลยครับปี๊ดหนักเลย Aqua Tail โอ้หลบได้ มาไม่ไหนว่างานนี้ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นว่า PP Aqua Tail ไม่จะหมดแล้วนี่หว่า Aqua Tail ครับ ไม่ลดพลังโจมตีอีกแล้วอ่ะ คราวนี้ไม่เข้าแล้วไง เฮ้ยไม่เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ ยัง มันยังไม่หยุดมันยังไม่หยุด มันจะแดงแล้วหนาวะเนี่ยติดมืออีกครับ แต่คราวนี้มึนตีตัวเองมันจะไม่แรงเท่ากับฟิเลตอนนั้นตอนที่เรา buff Dragon Dance เนี่ยอ่ะครั้งครับกัดเข้าไป โอ้โหนี่มัน ถึกขนาดไหนวะเนี่ย อ่ะครั้งอีกรอบหนึ่งครับ โอ้จะร้องไห้ ผมว่าผมเปลี่ยนตัวดีกว่า <laughs> ไม่น่าไหวว่ะ โอ้บิ๊กบอยครับติดมือครับ ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็นชิงๆนะครับ นี่มันไม่มีท่าตนี่มันไม่มีท่าโจมตีเลยเหรอ มันมีท่ามือลดพลังโจมตีแล้วก็ อะไรอีกสองท่าวะ Air Slash เอามาแล้วมาแล้วท่าโจมตี Air Slash สายไฟฟ้าด้วยครับไม่เข้าอยู่แล้ว มา จงรับไปซะพลังของ Wild Charge โอ้โหท่า signature กับท่าไฟครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยชิบหายพีชีพว่ะไม่ไม่ไม่อ้า ไม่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 โอ้จริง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  โอ้ยมาพีชีพผิดจังหวะแล้วเว้ย โอ้ตอนแรกผมไม่นึกว่า โอ้ โอ้เชิด แล้วจะสู้ยังไงวะ โอ้โนตายสองแล้วครับตอนนี้ อันนี้แบบตายเพราะตัวเองเลยชัดเลยเนี่ย ชิงชิงครับไปแล้ว เฮ้ยนี่เรามาทำอะไรวะเนี่ยทำไมมาตายตอนสี่จตุเทพหมดเลยวะ จริงๆ Thunder Fang มันก็ตายปะวะ แต่ผมไม่นึกว่ามันจะแรงหรือว่า มันจะมีท่านี้ แค่นึกไม่ถึงครับนึกไม่ถึงผมพลาดมาก เปลี่ยนเป็นกีฬาดอยครับบิ๊กบอยอีกรอบหนึ่ง อะไรวะโครแบทโอเคมาตีได้อยู่ มาครับบิ๊กบอส สี่ตัวไหวปะวะ อ่ะไอแฟงครับ Air Slash มาอย่าชะงักนะเว้ย เอ้ยรับได้รับได้รับได้อ่ะไอแฟงครับกัดเข้าไป ไม่ตายเหรอ อีกดอกหนึ่งไหมล่ะฮะ Supersonic ไม่โดนครับไอแฟงกัดเข้าไป โอเคครับเรียบร้อยครับ ชิงชิง ทำไมนะ ทำไมต้องเป็นนายด้วย อะไรวะนกอะไรวะเนี่ย เปลี่ยนเป็นมีคิวบ้างนะครับ โอ้นี่เราเสีย ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนี่หว่า มันเป็นนี่ใช่ปะวะ เพรับแล้วกันครับ เร็วกว่าด้วยว่ะ ซีมูฟบินตรงนี้เลย <laughs> เดี๋ยวนะ นี่พวกนายสิจตุรเทพทั้ง4คนเนี่ยไม่ดิ2คนดีกว่ามันอาแต่ซีมูฟอะไรมีคิวเห็นเป็นกระสอบทรายหรือไงอะฮะ นี่คนที่2แล้วนะ โอ้ไม่มีคิวครับมารับซีมูฟอีกแล้วครับ สมแล้วที่เป็นคนรับใช้ คอหักไป นี่คอหักเพราะซีมูฟทั้งนั้นเลยเนี่ยอ้าวเพรับอีกรอบหนึ่งครับ โดนด้วย โอ้ยครับเรียบร้อยครับ บิ๊กบอสครับเลเวล61ครับ จบแล้วไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยพลาดไปช้าแบบ ทีหลังนะถ้าผมเล่นภาคไหนนะผมจะไม่ติดท่าพวกรีคอยแล้วพอกันทีเลย แบบแม่งลืมอ่ะ รู้อะไรไหม การต่อสู้ตะกี้อ่ะทำให้ฉันถึงนึกถึงบรรยากาศดีๆบรรยากาศแบบไหนครับ ผมไม่รู้สึกว่ามันจะดีขึ้นเลยนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันเชื่อว่าต้องมีคนมาท้าชิงอีกแน่การต่อสู้ครั้งนี้จำไว้ให้ดีเราสิต้องจำไว้ให้ดีไม่ใช่เธอ เอ้ยจริงจริง จริงจริงไม่ แล้วนี่มันจะสู้ยังไงวะเนี่ย มันเหลือ4ตัวจริงๆนะผมแบบเอานับจริงๆนะ เราเหลือแค่3ตัวไอ้ลิซาดอนน่ะ <laughs> มันไม่ใช่ <laughs> โอ้แพ้หิน เดี๋ยวเราเอ้ยชิบหาย เอาเข้าไปเลยเหรอ โอเคอ่ะอยู่เซฟนี้ก็ได้อ่ะ ผมมันจะมาวิเคราะห์ให้ดูนะ คือตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวก่อนของเขาขอเพิ่มเลือดก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะพามอะไร เพิ่มเลือดก่อนนะ Max Potion เหลือ7ขวดเหรอ มี PP ไหมครับ PP Ion เอ้ย Defense เพิ่ม Defense อ่ะให้ดอนให้ดอนเพิ่มได้ PP up อ่ะ Ether Aqua Tail โอเค แม่งเต็มแล้ว เอาละนะ คือ พูดตามตรงนะฮะว่าโปเกมอนของเรานะครับค่อนข้างแพ้หิน2ตัวเลยนะฮะ แล้วก็แพ้ไฟฟ้าด้วยบอกเลยว่า สู้ลำบากมาก ถ้าเจอโปเกมอนไฟฟ้านะครับแล้วก็หินเนี่ย ต้องใช้เจ้าชายแล้วก็มีคิวเข้าสู้ครับ ยังดีนะครับที่เราไม่ได้ปรับ Battle Style ปรับเป็นเซตอะเพราะว่าถ้าปรับเป็นเซตเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้ระหว่างที่เราสู้จบไป1ตัว นี่ยังดีนี่ยังดีนะ โอเคครับข้างหน้านะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะเราจะเป็นแชมเปี้ยนใช่ป่ะ ตอนนี้เราก็สู้ครบหมดแล้วครับสำหรับ4จตุรเทพทั้ง4คนนะครับโอเค ไว้เรามาเจอกันใหม่ครับในครั้งหน้านะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับโปเกมอนทั้ง4ตัวที่เหลืออยู่ครับ นี่จะรอดปะวะถ้าไม่รอดนะ ผมต้องไปนั่งเก็บเลเวลใหม่ครับแล้วก็ต้องใช้บอลในคลังนะฮะที่เหลืออยู่ครับที่เราได้เกิดกันไปครับน่าจะมีตัวที่เหลืออยู่ที่เล่นพอเล่นได้แต่อย่าพูดถึงมันเลยเราน่าต้องผ่านแน่ๆครับด้วยโปเกมอน4ตัวนี้นะครับเอาละ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ครับใน part หน้านะฮะ ของการเป็นแชมเปี้ยนในภูมิภาคอโรราโปเกมอนมูน wonderlocke บ๊ายบายครับสวัสดีครับ